ค่ะอยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์กับ Channel ตำหนักดวงนะคะ ดูดวงประจำสัปดาห์กัน แปดถึงสิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภค่ะ คือผู้ที่มีลัคนาอยู่ ที่ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะคะ แล้วก็มาดูเรื่องของ เรื่องราวในหน้าไพ่ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะของชาวราศีพฤษภนะ ใบแรกที่อ้นจับมาได้เลยก็คือไพ่ Judgment นะเทวดาเป่าแตรพิพากษาดวงวิญญาณที่อยู่บนสวรรค์เราเชื่อกันว่า ดวงวิญญาณที่ตายแล้วอะค่ะในภาพไพ่นะเป็นไพ่ใบที่เกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจเจ้ากรรมนายเวรนรกสวรรค์บาปบุญคุณโทษเป็นไพ่เรื่องราวพวกนี้ด้วยบ่อยครั้งเวลาที่จับได้ไพ่ใบนี้มาเป็นไพ่ตัวตนเนี่ยหมายถึงว่าคุณ มีเรื่องที่จะต้องเลือกมีจุดเปลี่ยนที่จะต้องตัดสินใจบางทีคุณอาจจะเป็นเทวดาที่เป่าแตรซะเองเพื่อที่ตัดสินนะคะยุติปัญหา หรือ พิพากษากำหนดชะตากรรมบางคนบอกว่าตัวเองเอ่อเป็นเป็นคนประเมินประเมินลูกน้องประเมินพนักงานก็จะต้องจัดสรรไปว่าใครจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือใครจะได้รับโทษ <laughs> จะเป็นแบบนั้นนะคะก็ บางทีเราอาจจะถูก เจ้านายอีกขั้นหนึ่งพิพากษาเราอยู่แล้วตัวเราเองเราก็อาจจะเป็นผู้ที่พิพากษาคนอื่นอยู่ก็ได้นะแต่บ่อยๆครั้งที่ไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ยมันมันจะเป็นเรื่องของจุดเปลี่ยนในการตัดสินใจนะคะทีนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนในการตัดสินใจครั้งนี้คุณบางทีก็อยากจะลาออก อยากจะปลดปล่อยตัวเองออกไปอยู่สถานที่อื่นให้มันพ้นๆไปซะนะคะเพราะว่า ตรงภาพไพ่แปดดาบเนี่ยบอกว่าคุณอึดอัดมากเลยกับสภาพแวดล้อมกับสิ่งที่คุณเผชิญกับกับเรื่องที่เป็นถูกสถานการณ์บีบบังคับ หรือตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากตกอยู่ในบางคนตกอยู่ในพื้นที่บีบบีบพื้นที่ที่จำกัดไม่ได้ออกไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกเลยงานล้นงานหนักมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องของสถานที่หรือสถานการณ์ที่มันล้อมกรอบเราเราขยับซ้ายก็โดนมีดบาดขยับขวาก็โดนมีดบาดมันจะเหมือนเราอยู่ใน วงล้อมของคมหอกคมดาบอย่างนั้นนะก็ถูกบีบถูกบังคับให้ทำ เอ่อเดวิลขึ้นมาข้างหน้าด้วยแปลว่าเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะคะถ้าในเรื่องของการงานนะคุณมีศัตรูมีเจ้ากรรมนายเวรนี้อยู่ใกล้ๆตัวเลยปะทะตัวเลยในขณะเดียวกันไพ่ Judgment เนี่ยมันก็บอกว่า มันมันเป็นเรื่องของทั้งบุญทั้งกรรมที่ตามมาส่งผล เพราะฉะนั้นการเจอเจ้ากรรมนายเวรบ้างเป็นเรื่องปกติ เจ้ากรรมนายเวรก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คนที่ใกล้ตัวเราที่เรากำลังต้องเผชิญ บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็มาในลักษณะของหนี้สินนะคะ The Devil มันขึ้นมาในเรื่องของข้อผูกมัด พันธสัญญาร้อยรัดที่ไม่ค่อยจะเป็นธรรมนะ ที่ ที่ไม่ค่อยจะดีกับความรู้สึกเรานะ ที่เราจะต้องต่อสู้หรือเผชิญไปค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครที่กำลังคิดในเรื่องของการลาออกจากงาน ตัดสินใจว่าจะลาออกจากงาน ไพ่เซตอย่างเนี้ยขึ้นมาเนี่ย อ้นแปลว่าในรอบสัปดาห์นี้คุณจะถูกเหนี่ยวรั้งเอาไว้ด้วยบางทีเรื่องหนี้สินนะคะ เหนี่ยวรั้งให้เราต้อง เรามีหนี้กับบริษัทนะ หลายๆคนมีหนี้กับบริษัทแล้วยังจะต้องทำงานอยู่ จะต้องใช้หนี้อยู่ หลายคนเนี่ยยังมองไม่เห็นที่ใหม่ ก็เลยจำเป็นที่ว่า หนี้สินเนี่ยมันบังคับเราให้เราจะต้องทำงานชดใช้ไปนะคะ เรื่องที่สองที่เหนี่ยวรั้งเรานะคะ ก็คือ connection เพื่อนฝูงนะคะ สภาพแวดล้อมเดิมๆ บางทีเนี่ย พอตัดสินใจจะลาออกปุ๊บบอกเจ้านายแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วเจ้านายไม่ให้ไป ยื้อให้เราอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยอ้นก็ยังมองว่าถ้าหากตัดสินใจมั่นคงแล้วแน่นอนแล้วจริงๆเนี่ยยังไงก็ยังยังจะต้องวกกลับมาสะสาง งานที่ค้างค้างของที่เก่าของสถานที่ทำงานเก่าเราอยู่ หรือบางทีอาจจะต้องหวนกลับมารักษา connection ดีๆไว้โดยการรับเป็นฟรีแลนซ์เพราะไม่มีใครทำได้นอกจากเรา แบบนี้เป็นต้นนะคะ การลาออกของคุณจึงเป็นในลักษณะนี้นะ ถามว่าคนที่อยากจะลาออกคิดจะลาออก ถามว่าจะได้งานใหม่ไหม ได้งานใหม่ที่มั่นคงนะคะ ที่ค่อนข้างมั่นคง รออยู่ในอนาคตข้างหน้า เพียงแต่ว่าการลาออกของคุณวันนี้นะ มันไม่สิ้นเรื่องสิ้นราว มันยังไม่แล้วเสร็จ มันยังมีธุระที่จะต้องตามเคลียร์นะ แล้วก็มีเรื่องของบุคคลบางคนที่ยังต้องรับผิดชอบ อาจจะต้องถ่ายงานโอนงานไปให้เขานะคะ ทีมหรือเพื่อนร่วมงานคุณก็ยัง ตามมาเป็นเงานะ ให้คุณแบบสลัดไม่ค่อยพ้น สลัดไม่ค่อยหลุด คนที่กำลังจะลาออกแล้วไปได้งานใหม่นะ มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงเลยว่าก็จะเอาพรรคพวกเพื่อนฝูงจากที่ทำงานเก่าเนี่ยแหละ ไปสร้างทีมในที่ใหม่ด้วย เพราะว่าหกถ้วยขึ้นมาเนี่ย บอกว่าไม่ได้ไปคนเดียว ไปแล้วแล้วมีเพื่อนไปด้วย ลากของเพื่อนไปด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้เรื่องของการเงินบ้างการเงินเนี่ยเมื่อกี้นี้ที่อ้นบอกว่าเดวิลมันก็เป็นตัวแทนในเรื่องของหนี้สินนะ เวลาที่เราจะปลดหนี้เราจะปลดล็อกออกไปจากสภาพหนี้ได้เนี่ยแน่นอนว่าต้องกินอยู่ใช้ให้มันประหยัดรัดกุมที่สุดอะเพื่อที่จะฝ่าฟันสถานการณ์หนี้ไปได้ใครก็ตามที่มีสถานะเหนือกว่าเรา อยากจะเข้ามาอุ้มชูอุปถัมภ์เรา อ้นบอกได้เลยว่าอย่าไปหวังอย่าไปหวังจากคำพูดลมๆแล้งๆของเขามากนะคะเพราะวันนี้ไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยก็เหมือนกับว่าถือเงินรอเอาไว้รอแห้งๆเอาไว้อย่างนั้นนะไม่มีใครที่ จะช่วยคุณได้ถนัดนักอะแล้วบางทีเนี่ยการที่ตกอยู่ในวงล้อมของปัญหาน่ะการที่ดาบปัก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 เอาไว้อยู่เนี่ยมันหมายถึงว่าเรามองไม่ค่อยเห็นตัวช่วยไม่ค่อยมีคนอื่นๆที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยนอกจากตัวเราเอง วันนี้สัปดาห์นี้นะคะถ้าหากว่าคิดจะลงทุนอะไรก็ตามอย่าเพิ่งเป็นหนี้อย่าเพิ่งกู้หนี้ยืมสินไปเพื่อจะไปทำธุรกิจส่วนตัวอะไรบางอย่างนะมันบอกได้เลยว่ามันเป็นความคิดที่ผิดมาก แล้วเมื่อไหร่จะได้มีธุรกิจส่วนตัวของตัวเองล่ะวางแผนให้ชัดเท่านั้นเองนะคะคนที่อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวอ้นว่าเป็นไปได้นะเพียงแต่ว่าต้อง ต้องมีแผนให้ชัดเจนในขณะนี้วันนี้เงินทุนคุณยังไม่พออ้นยังไม่เห็นว่าใบล่างสุดทั้งซ้ายและขวายังไม่เห็นว่ามันจะมีเงินทองอะไรขึ้นมาหนุนให้คุณเลยวันนี้มีแต่สภาพหนี้หนี้สินที่จะต้องเคลียร์ต้องใช้ ต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่มีหนี้เลยนะยังไม่ไม่มีหนี้เลยต่อให้มีหนี้ก็รับผิดชอบได้เนี่ยแหละกำลังจะเผชิญสภาวะที่ใช้จ่ายเงินมากผิดปกติ อ่าเงินรายจ่ายที่มันนอกแผนนอกแปลนมันอยู่ๆมันก็จะเข้ามา โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะในรอบสัปดาห์นี้ใช้เยอะเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของรถถ้าใครมีรถเนี่ยแล้วอ่าไม่อยากที่จะให้มันเกิด เรื่องอะไรที่เราตกอกตกใจอะเนาะ ไป เอารถไปเข้าอู่ก่อนหาเรื่องเสียเงินมันซะก่อนก่อนก่อนที่ก่อนที่เรื่องอะไรไม่ดีมันจะเกิดขึ้นนะคะเอารถเข้าอู่แล้วก็ ตรวจเช็คสภาพรถนะคะคือเสียเงินไปกับเรื่องรถลาบ้างนะเอาเอาให้พอแก้เคล็ดนะพอสะเดาะเคราะห์ได้ <laughs> เป็นแบบนั้นนะสะเดาะเคราะห์กับรถไปนะคะมันมันไม่ใช่เรื่องร้ายอะไรทั้งหมดหรอกเพราะว่า มันเหมือนเงินที่กำลังรอคอยอยู่มันยังไม่ได้มาทันใจในรอบสัปดาห์นี้แต่มันมีเงินในอนาคตอะที่กำลังวางไว้เรารู้ละว่ามันมีเงินรออยู่ในอนาคตเนี่ยเพียงแต่ว่าในวันนี้ขณะนี้มันหยิบเอามาใช้ได้ไม่ทันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจร่มๆสบายๆนิ่งๆนะคะคือคุณดิ้นรนร้อนรนไปมันก็ยังจัดการ กับเรื่องของหนี้สินหรือเรื่องของการเงินได้ไม่ลุล่วงในรอบสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะคะก็ประคองสถานการณ์ไปก่อนอะไรที่ไม่จำเป็นนะตัดออกตัดออกตัดออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ มีมีเรื่องของความรักนะคู่คู่ครองคนรักนะขึ้นมาในตำแหน่งหกถ้วยนั่นหมายถึงเรื่องของมิตรภาพที่ดี มีคู่ทุกข์คู่ยากกันนะคะแต่ระวังนิดนึงเพราะว่าอ้นเห็น The Devil มันขึ้นนะ อ้นย้ำคำนี้ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะเป็นเรื่องเบสิกที่ทุกๆคนน่ะรู้กันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้เท่านั้นเองเพราะว่าพอเวลา Devil เข้ามามันมักจะมีเรื่องลับๆเทาๆนะคนที่อยู่ในระหว่างการระหองระแหงกับคนรักแล้วก็ตัดสินใจ เลิกกันไม่ไม่เด็ดขาดสักที ช่วงนี้มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณแบบ มีความสัมพันธ์ดีๆมีมิตรภาพดีๆเข้ามาใหม่ๆแล้วคุณก็เลยได้ตัดสินใจ การตัดสินใจของคุณมันก็ชัดเจนขึ้นว่าจะเลือกอะไรอ้นบอกอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าการมีคนใหม่มันจะเป็นเรื่องผิดของเราเสมอไปคนเรามีองค์ประกอบอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นเพียงแต่ทุกๆอย่าง จะต้องทำบนพื้นฐานของคุณธรรม ต้องมีความถูกต้องเป็นหลัก มีศีลธรรมอันดีงามประกอบการตัดสินใจเราเป็นหลักนะคะนอกจากเรื่องของคุณธรรมแล้วตัวชี้วัดที่ จะบอกเราได้ว่าเราเลือกถูกหรือเลือกผิดคือคบกับใครแล้ว มอบความสบายใจให้ต่อกันและนำพากันไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปช่วยกันไปพยุงกันไปในทางที่ดีงามนะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกใครนะคะต้องเลือกมาจากเรื่องพวกเนี้ย นะคะเลือกจากเรื่องที่อ้นพูดเนี่ยเรื่องที่ถูกต้องดีงามมันเปิดเผยได้มันกระจ่างสดใสและเปิดเผยได้เสมอให้จำคำนี้เอาไว้นะเพราะว่าวันนี้คุณมีเดวิลขึ้นแล้วก็มีเทวดาขึ้นอยู่ข้างๆด้วยมันก็เลยเหมือนสู้กันอะระหว่างตัวขาวตัวดำในหัวเรามันก็จะมีมารนะที่สู้กันอยู่นะคะคนที่ยังโสดนะยังโสดก็จะได้พบมิตรภาพดีๆได้มีความรักความชื่นใจใหม่ๆมีสัญญาณดีๆจากคนที่เราแอบชอบ นะเริ่มเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามอ้นก็ยังไม่เห็นว่าจะได้ตกล่องป่องชิ้นอะไรกันนะคะสำหรับคนโสดนะยังคงสภาพเดิมๆต่อไปนะคะเอาล่ะก็ถ้าชื่นชอบถูกใจยังไงอ้นฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับ Channel ของตำหนักดวงนะคะและเข้าไปติดตามข่าวสารของอ้นได้ที่เพจทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะส่วนใครที่จะมาดูดวงกันส่วนตัวนะคะตรวจสอบดวงชะตากันส่วนตัวได้ที่ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty ค่ะ E M M Y B E A U T Y นะคะสอบถามค่าครูกันมาได้ที่นั่นนะคะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะคะโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีค่ะ